สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเจลีกเซเรโซโอซาก้าชนะโนโกย่าแกมปัส2-1 กัมบะโอซาก้าพ่ายมาชิดะเชเวีย1-3 อุรุวะเรดไดมอนด์ชนะจูบิโลอิวาตะ3-0 FC โตเกียวพ่ายอวิป้าฟุกุโอกะ0-1 ซากันโทสุพ่ายคาชิวะเรโซ1-4 โชนันเบเมเล่พ่ายเกียวโตซังก้าไป0-1 และวิโซโกเบชนะคาชิมะแอตเลอร์3-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของเจลีกอันดับ 1 มาชิดะเชเวีย 21 นัด 43 แต้ม 2 คาชิมะแอตเลอร์ 21 นัด 38 แต้ม 3 กัมบะโอซาก้า 21 นัด 38 แต้ม 4 วิสเซลโคเบ 21 นัด 37 แต้ม 5 เซโซโอซาก้า 21 นัด 35 แต้ม 6 อวิป้าฟุกุโอกะ 21 นัด 35 แต้ม 7 ซานเฟรุชิมะ 21 นัด 34 แต้ม 8 อุระวะเรดไดขอประทานอภัยครับ FC โตเกียว 21 นัด 33 แต้ม 9 อุระวะเรดไดมอนด์ 21 นัด 32 แต้ม 10 โตเกียวเวอร์ดี้ 21 นัด 30 แต้ม 11 นาโกย่าแกมปัส 21 นัด 27 แต้ม 12 โยโกฮาม่าเอฟมารินอส 20 นัด 26 แต้ม 13 คาชิวะเรโซ 21 นัด 26 แต้ม 14 นิงาตะ 21 นัด 25 แต้ม 15 คาวาซากิฟอนตาเล่ 21 นัด 23 แต้ม 16 จูบิโลอิวาตะ 21 นัด 23 แต้ม 17 เกียวโตแซงก้า 21 นัด 18 แต้ม 18 ซาคันโทสุ 20 นัด 17 แต้ม 19 โชนันเบเมเล่ 21 นัด 16 แต้ม และอันดับที่ 20 คอนโซเล่ซัปเปาโล 21 นัด 11 แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลโคปาอเมริการอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 อาร์เจนตินาชนะเปรู 2-0 และแคนาดาเสมอชิลี 0-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของกลุ่ม A อันดับ 1 อาร์เจนตินา 3 นัด 9 แต้ม 2 แคนาดา 3 นัด 4 แต้ม 3 ชิลี 3 นัด 2 แต้ม และ 4 เปรู 3 นัด 1 แต้ม กลุ่มนี้อาร์เจนตินากับแคนาดาได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโร 2024 รอบ 16 ทีมสุดท้าย อังกฤษชนะในช่วงต่อเวลา 2-1 สโลวาเกียหลังจากทั้งคู่นั้นเสมอใน 90 นาที 1-1 ทำให้อังกฤษนั้นได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ส่วนอีกคู่เป็นสเปนชนะจอร์เจีย 4-1 ทำให้ทางด้านของสเปนนั้นได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งทางด้านสเปนนั้นจะไปพบกับทางด้านของเยอรมนีนะครับ ส่วนอังกฤษจะไปพบกับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย มาต่อกันที่ผลฟุตบอลอีลิทเลียนของนอร์เวย์ ไวกิ้งชนะโรเซนบอก 4-2 และผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ มาริฮามพ่าย SJK ไป 1-2 กานิสตันพ่ายกับทางด้านอีฟนะครับไป 1-2 โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ